สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับกับรายการชัวร์แน่หรือแชร์มั่วครับกับผมรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์อาจารย์ประจำภาควิชาชีววิทยาคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยหรืออาจารย์เจตนะครับรายการของเราเผยแพร่ผ่านทางแพลตฟอร์มต่างๆอย่างเช่นที่วิทยุครอบครัวข่าวนี่นะครับที่ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหก เมกะเฮิรตซ์ ครับและก็ที่เพจ Facebook ของผมเองครับชื่อเพจว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เอง by อาจารย์เจตนะครับเรื่องราววันนี้เป็นเรื่องที่มาจากต่างประเทศเลยครับแล้วก็เป็นคำเตือนกันมาบอกว่าถ้ามีเส้นขีดสีดำบนเล็บจะเสี่ยงเป็นโรคมะเร็งได้ เรื่องนี้เป็นเรื่องจริง หรือเรื่องมั่วครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงครับแล้วเป็นเรื่องที่เกินคาดเหมือนกันนะครับไม่รู้จะเคยเห็นภาพรายงานข่าวกันนี้หรือเปล่านะครับเขาบอกว่ามันมาจากการที่มี TikTok นะครับ user ท่านหนึ่งนะครับ ชื่อว่า invrfoundwaldo อ่านอ่านไม่ค่อยถูกแต่ว่าจริงๆแล้วเป็นคุณผู้หญิงคนหนึ่งครับอยู่ในต่างประเทศนะครับชื่อว่าคุณมาเรียซิลเวียครับแล้วเธอโพสต์คลิป TikTok ของเธอเนี่ยเกี่ยวกับนิ้วของเธอกับเล็บของเธอครับแล้วก็เป็นที่ฮือฮาแล้วก็เป็นไวรัลเป็นทั่วโลกเลยนะครับคนเข้ามาติดตามชมมากมายในคลิป TikTok ของเธอเนี่ยพูดถึงเล็บของเธอครับและเล็บของเธอเนี่ยแปลกดีครับก็จะมีเป็นเส้นๆนะครับอยู่ที่เล็บด้วยครับเป็นเส้นหนาๆสีดำๆสีน้ำตาลนะครับเป็นเส้นแนวแนวตั้งตามแนวเล็บเนี่ยครับซึ่งเธอบอกว่าเธอเห็นเล็บเนี่ยนะครับเธอเห็นรอยแบบเนี้ยมาตั้งนานแล้วนะครับตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง โอ้ก็เกือบสิบปีนะครับเห็นมาตั้งนานแล้วบอกว่าตอนแรกเนี่ยก็เห็นเป็นรอยสีจางๆเป็นเส้นนะครับก็เธอก็ไม่คิดอะไรคิดว่าเนี่ยมันได้เป็นรอยช้ำธรรมดามั้งหลังจากนั้นหนึ่งปีนะครับก็พบว่าเส้นที่เห็นเนี่ยมันเริ่มกลายเป็นเส้นที่เข้มขึ้นเป็นสีน้ำตาลนะครับแต่ว่าเธอเป็นออกแนวนักกีฬาเธอก็แบบไปตรวจสุขภาพทุกๆปีนะครับพอถัดมาสักสองปีคุณหมอก็เริ่มทักเอ๊ะมันแปลกๆอยู่นะไปหาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญไหมว่ามันเป็นอะไรทำไมมันมีเส้นสีน้ำตาลขึ้นมาที่นิ้วที่เล็บได้นะครับ พอไปเจอแพทย์แล้วแพทย์วินิจฉัยเธอก็ตกใจเลยนะเพราะว่าบอกว่าเป็นอาการของโรคมะเร็งชนิดหนึ่งครับเขาเรียกว่าเป็นโรคมะเร็งผิวหนังเมลาโนมาใต้เล็บ แปลกดีไหมครับนะบอกว่าเป็น subungual melanoma ครับลักษณะนี้ก็เป็นบอกว่าเป็นเหมือนกับมีเนื้องอกเกิดขึ้นอยู่ใต้ผิวหนังของเล็บนะครับแล้วก็โรคเนี้ยคุณหมอบอกว่าเป็นได้ทั้งที่นิ้วเท้านิ้วมือเลยนะครับ เธอต้องทำการรักษาครับเพราะว่าอันตรายกว่าที่คิดนะครับคุณหมอทำการขูดเอาเล็บนะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งของกระดูกตรงนั้นนะครับทิ้งไปเลยนะครับนะเพราะว่าเป็นการกำจัดเอาเซลล์ที่เป็นเซลล์มะเร็งทิ้งไปนะครับแล้วก็ต้องไปปลูกถ่ายผิวหนังบริเวณนิ้วหัวแม่มือเนี่ยนะครับโดยการที่ไปเอาเนื้อที่แขนของเธอครับมาปลูกถ่ายที่ตรงนี้แทนนะครับแล้วก็บอกว่าจนล่าสุดตอนนี้นะครับไม่มีเซลล์มะเร็งอยู่ในเล็บของเธออีกแล้ว คนก็ตกใจกันใหญ่เลยครับว่าอุ้ยแล้วแล้วนิ้วเราเป็นหรือเปล่าเนี่ยมันมีรอยอย่างนี้ขึ้นมาบ้างหรือเปล่าเนี่ยแล้วจะเป็นมะเร็งหรือเปล่านะครับคำตอบก็คือว่าเป็นเรื่องจริงครับถ้าเกิดมีเส้นขึ้นมาแล้วก็เสี่ยงเป็นมะเร็งได้นะครับแต่ว่าไม่ใช่ไม่ใช่ว่าทุกคนที่มีรอยแบบนี้นะครับแล้วจะต้องเป็นมะเร็งนะครับไม่ใช่อย่างนั้นเดี๋ยวเพิ่งตกใจแต่ก็อย่าเพิ่งประมาทด้วยครับเขาบอกภาวะที่เกิดขึ้นได้อย่างนี้นะครับเป็นเป็นเส้นเส้นสีคล้ำๆเนี่ยแน่นอนอาจจะเกิดจากหลายอย่างนะครับอาจจะเกิดจากการที่มีรอยช้ำมีการติดเชื้อนะครับมีการใช้ยาบางอย่างนะครับมีการบาดเจ็บมีริ่มเลือดเกิดขึ้นแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเราเห็นเส้นพวกนี้มีการผิดปกติไปเช่นขนาดมันเริ่มใหญ่ขึ้นสีมันเข้มขึ้นรูปร่างมันเปลี่ยนแปลงไปก็ควรต้องพบแพทย์ครับเพราะแพทย์บอกว่ามันอาจจะเป็นภาวะที่เราเรียกเมื่อกี้ครับเป็นมะเร็งผิวหนังเมลาโนมาใต้เล็บได้นะครับแล้วก็อาจจะเริ่มเห็นอาการแปลกๆอย่างอื่นนะจะเริ่มเห็นว่ามีเส้นเลือดใต้เล็บแตกมีเลือดออกมาบ้างนะครับมีเล็บที่บางลงไปมีรอยฟกช้ำที่ไม่หายสักทีนะครับ จริงๆแล้วพวกนี้ก็อยู่ในกลุ่มเดียวกับมะเร็งผิวหนังที่เราเคยได้ยินมาครับในต่างประเทศมีกันเยอะพวกมะเร็งผิวหนังเมลาโนมาแล้วก็ฟังฟังดูอาจจะบอกว่าแค่มะเร็งผิวหนังเองนะครับมะเร็งพวกนี้มันเกิดจากการที่เราโดนแดดโดนรังสี ยู วี ค่อนข้างเยอะนะครับ ฟังดูอาจจะไม่ได้น่ากลัวนะครับแต่ว่าอันตรายถึงแก่ชีวิตได้ครับในต่างประเทศมีผู้เสียชีวิตจากเรื่องมะเร็งผิวหนังมาค่อนข้างเยอะในประเทศสหราชอาณาจักรคืออังกฤษนะครับมีประมาณถึง สองพัน กว่ารายต่อปีนะครับนะอาจจะเพราะว่าเขาก็เป็นประเทศที่คนเขาผิวสีค่อนข้างขาวด้วยแหละนะครับก็บอกว่าแต่ยังไงก็ตามไม่จะเป็นโรคที่ถ้าตรวจพบแต่เนิ่นๆก็สามารถรักษาหายได้นะครับอัตราการรักษาหายได้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเพราะฉะนั้นครับถ้าเกิดเรามีลักษณะของเส้นที่เป็นขีดๆนะครับเป็นเส้นยาวๆตามในรูปนะครับอยู่ที่เล็บของเราด้วยเนี่ยครับอย่าเพิ่งมองข้ามครับนะควรจะต้องไปตรวจสอบนะครับกับแพทย์ว่ามันมีลักษณะของการผิดปกติหรือเปล่านะครับถ้าเกิดบังเอิญเกิดจากอาการที่เป็นโรคร้ายๆต่างๆนะครับไม่ใช่แค่โรคมะเร็งนะยังมีโรคอีกหลายอย่างเลยที่ทำให้เกิดสีอย่างนี้ได้นะครับจะได้รักษาทันท่วงทีนะครับโอเคเพราะฉะนั้นนะครับที่มีการแชร์ข่าวแชร์คลิปกันว่าถ้ามีเส้นขีดสีดำอยู่ใต้เล็บเรานะครับเป็นทางแนวตั้งเลยเราจะเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงครับ